ความรักนี่สามารถทำให้คนเราอ่อนโยนได้
ยังไง
ไม่รู้ มันแล้วแต่จิตใจคนผมถึงบอกฮะแล้วแต่จิตใจคน บางคนอ่อนมากอ่อนน้อยอ่อนน้อมอ่อนแน่ อ่อนนอน การพักผ่อนนี่สำคัญ
ไปอย่างนั้นได้ยังไง
ความรักสมัยก่อนก็เริ่มจากสิ่งของเล็กๆน้อยๆแต่ปัจจุบันเนี่ยผมเปลี่ยนจากความรักที่พัฒนาขึ้นโดยใช้สมองและจิตใจ คนเราสองอย่างเนี่ยอยู่ห่างกันไม่ถึงสองคืบ ลองวัดดู บางคน เอาจิตใจไปไว้ไกลเกินกว่าสมอง งงไหม
งง
งงฮะ
เหมือนกัน ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้มันต้องมี คู่ ตา จมูกปากทุกอย่างเป็นคู่หมด นั่นไงต้องถามอยู่แล้วทำไมปากถึงเป็นคู่ คนเรามันต้องมีสองมุมของปาก เบาๆสมาธิผม คนเราเนี่ยมันจะคิดอยู่แค่สองอย่าง
อะไรบ้าง
คือใช้สมองคิดกับใช้ใจสั่ง
แล้วตกลงจะเอาสมองคิดหรือจะใช้ใจคิดดีล่ะถ้างั้นน่ะ
มีความคิดนิดหนึ่งก็จะใช้สมองคิดแต่ถ้าคนมีความคิดอีกนิดหนึ่งก็จะใช้ใจคิดเพราะฉะนั้นสองอย่างนี้ ทุกคนมีความคิดหมด
แล้วถ้าเกิดไม่มีความคิดเลยล่ะ
คนเราถ้าไม่มีความคิดถ้าใช้ใจคิดนั่นก็คือหนึ่งยังไม่ครบ สอง ไม่ได้ สามผมพูดอะไรออกไป ผมจะพูดถึงความรักของผม ผมเรียนอนุบาล1 2 3 4
หืม
บางคนถามทำไมถึงมี4อนุบาลใช่ไหมครับ
ทำไมครับพี่
ผมเรียนซ้ำ ผมมีความรักตั้งแต่อนุบาลอย่างที่บอกผมเรียกมนต์รักขนมปัง ปี๊บ
ไม่พูดให้ติดกัน
ผมลืม คือมนต์รักขนมปังปี๊บเนี่ย ผมจำเป็นจะต้องมีของตรงนี้ตุนไว้โดยไปเอาจากเพื่อนมา เพราะยังไงก็แล้วแต่สาวๆต้องมาตรงนี้ แต่พอขนมปังหมดสาวก็ไป